สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะ เรามีเรื่องด่วนนะคะที่ ต้องมาพูดคุยกันนะคะ เนื่องจากว่าได้รับการ ร้องเรียนขอความช่วยเหลือด่วนนะคะ จากทางมูลนิธิอิมานูเอลนะคะ แล้วก็ทางสสกนวีสืบแสง เรื่องที่มีคนไทยเสียชีวิตอยู่ในปอยเปต ซึ่งน่าจะเป็นเคสล่าสุด หลังจากก่อนหน้านี้ก็น่าจะมีเคสในลักษณะนี้ด้วยนะคะ ก็เลยขอพูดคุยเร่งด่วนนิดนึง เพื่อว่าจะได้เร่งหาทางในการช่วยเหลือนะคะ ก็สวัสดีทั้งคุณเบิร์ตนะคะ จากศูนย์ประสานงานช่วยเหลือ ของมูลนิธิอิมานูเอลนะคะ แล้วก็สสกนวีสืบสองสืบแสงนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจจะขอเริ่มต้นที่คุณเบิร์ตก่อนนะคะ ว่า เคสล่าสุดเนี่ยเรื่องเป็นยังไงคะ แล้วก็สิ่งที่อยากที่จะ ขอความช่วยเหลือเร่งด่วนมีอะไรบ้างคะ
คือมันเป็นอย่างนี้ครับพี่เอ่อผมได้รับการประสานมาจากงานนะครับในในพื้นที่แล้วก็เราถูกได้รับการประสานมาว่ามีคนไทยตกตึกแล้วก็มีข้อมูลมามีรูปมีอะไรส่งมาให้ผมเสร็จปุ๊บผมก็เลยให้ทีมงานเนี่ยทีมสายลับของผมที่อยู่ข้างในอ่ะไปไล่ดูไปไล่ดูว่าเป็นคนไทยไหมอยู่ที่ไหนอำเภออะไรจังหวัดอะไรเราไปไล่ไล่ถามมาครับจนเราทราบแล้วว่าว่าน้องเป็นคนที่ไหนแล้วก็ไล่จนได้ข้อมูลมาคือข้อมูลทางนึงอ่ะมันเป็นเป็นมันเป็นข้อมูลทางปั่นนะครับปั่นให้ให้มองว่าเอ่อทางเขาอ่ะเด็กคนเนี้ยโดดตึกตกลงมาเองประมาณนี้แต่จริงๆแล้วตามภาพที่ผมส่งไปอ่ะครับพี่มันไม่ใช่การตกตึกเองอ่ะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยในลักษณะการเสียชีวิตเนี่ยการตกลงมาเนี่ยถ้าถ้าตกโดดลงมาเองเนี่ยต้องมีเลือดและหนึ่งแล้วก็กางเกงเขาตรงเอวเขาเนี่ยครับมันเป็นรอยขาดเหมือนกับมีการยื้อยุดฉุดกระชากหรือทะเลาะกัน เท่าที่ผมมองสันนิษฐานของผมเองนะครับอันนี้ผมคิดแนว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 ของผมเองก็คือ ผมผมคิดว่าเขาน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนจะจับโยนลงมาแล้วอะครับ มันเป็นลักษณะแบบนี้เราไล่ข้อมูลมาเนี่ยน้องเป็นคน เอ่อจังหวัดขอนแก่นครับ อยู่ในเมือง นะครับ ข้อข้อมูลนี้เดี๋ยวผมให้ทางลับหลังไมค์แล้วกันนะครับพี่เพราะว่าตอนนี้ผมได้เบอร์ติดต่อแม่เขาแต่แม่เขายังไม่รับสาย แล้วก็ข้อมูลที่ได้มาล่าสุดคือตึกเนี่ยเป็นตึกที่ เอ่อเจ้าของเป็นศุลกากร กัมพูชานะครับที่ที่ได้ข้อมูลมาแล้วก็ คนจีนไปเช่าทำเป็นลักษณะงานเทรดหุ้น ก็คือหลอกหลอกหลอกคนนะครับง่ายๆเลย แล้วก็ตึกเนี่ยเข้าไปแล้วไม่สามารถออกมาได้เพราะก็คือถูกขังไว้ แล้วก็มีปมที่ที่ไล่เช็คมาล่าสุดเลยมีข่าวอัปเดตล่าสุดที่ไล่มาเช็คล่าสุดคือยังไม่ได้บอกใครเลยเป็นปมที่ยอดเงินสิบแปดล้านหายไปจากบัญชีบัญชีหนึ่งซึ่งเด็กสองคนเนี้ยมีตึกเนี้ยจะมีเด็กผู้หญิงสองคนซึ่งมีผู้เสียชีวิตคนหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับเรื่องบัญชีผมคิดว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้น้องเสียชีวิตเพราะเงินสิบแปดล้านตัวนี้หายไป
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะขอขอปรับภาพขึ้นจอนิดนึงนะคะค่ะเหตุเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะคุณเบิร์ตคะ
เมื่อเช้านี่เองครับพี่เมื่อเช้านี่เอง
เมื่อเช้าเหรอคะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอสักครู่นะคะ
ผมรู้ข้อมูลประมาณ โมงครับ
ประมาณกี่โมงนะคะ
ประมาณสิบเอ็ดโมงครับแต่คิดว่าการเสียชีวิตเนี่ยน่าจะประมาณช่วงสิบโมงเก้าโมงสิบโมงนี่แหละครับเพราะผมเพิ่งได้ข้อมูลมา
อ่าคือน้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นผู้
หรือ ผู้หญิงนะคะซึ่งเคสเสียชีวิตอันนี้คือเอ่อเราได้ประสานงานนะคะในกับทางเอ่อที่ในในในเหตุเกิดที่ที่ปอยเปตใช่ไหมคะ
ครับคือเป็นงี้ครับเอ่อทางทางทางเรื่องการประสานงานโดยตรงของผมเนี่ยผมไม่สามารถทำได้ครับเพราะอำนาจเราอำนาจเราไม่มีแต่ว่าเวลาเหตุเสียชีวิตข้างในเนี่ยจะเป็นเหตุของเจ้าหน้าที่กัมพูชาเขาประสานไปที่สำนัก
อ่า อืม
งานไทยแล้วก็ถึงจะส่งมาที่สนปตกของเราครับก็จะมีการประสานติดต่อญาติก็คือเราอ่ะเป็นแค่กระบอกเสียงแค่กระตุ้นให้ให้คนคนที่กำลังจะเดินทางข้ามไปหรือคนที่อยู่ข้างในได้รับรู้แล้วก็ระวังตัวว่ามันมีการแบบนี้ครับแล้วมันเป็นค่อนข้างที่จะบ่อยมากก่อนหน้านี้ก็ยังมีเคสน้องคนนึงก็ยังเสียชีวิตอยู่ที่อังกอร์บุรีก็ก็ยังไม่ได้รับการไขปริศนาเลยซึ่งผมอ่ะทำงานทางลับอยู่กับทีม
อืม ค่ะ อืม อืมแล้วศพเขาอยู่ที่ไหนคะตอนนี้อย่างน้องคนไทยคนล่าสุดเราได้มีข้อมูลไหม
น้องคนไทยคนละคนผู้หญิงคนที่ตกตึกใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
ตอนนี้กู้ภัยปอยเปตเอาดำเนินการเอาร่างไปไว้แล้วครับน่าจะอยู่ในช่วงการประสานประสานข้อมูลเอากลับมาประเทศไทยครับ
อืมอืมค่ะอันนี้อย่างทางคุณกนวีคะที่ที่ทราบเรื่องจากทางคุณเบิร์ตก็เห็นว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็คือที่ทราบอีกเคสหนึ่งแล้วก็มามีเหตุเป็นเคสที่สองอีกใช่ไหมคะ
ครับก็คงผมผมว่าคงไม่ใช่เคสแรกและเคสสุดท้ายนะครับคงยังมีต่อไปเรื่อยๆถ้าตราบใดก็ตามเนี่ยพวกกลุ่มแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติยังคงอยู่ในบริเวณพื้นที่ชายแดนประเทศเพื่อนบ้านของเราแล้วก็มีส่วนที่เราไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าจำเป็นเร่งด่วนความจำเป็นเร่งด่วนตอนเนี้ยคือตอนนี้เหตุที่เกิดในกัมพูชานี่ปอยเปตเนี่ยว่าเมื่อสองวันที่แล้วที่อาเซียน summit ใช่ไหมนายกรัฐมนตรีเราไปลงนามกับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาฮุนมาเน็ตเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ชายแดนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมันมีหนึ่งในสี่สี่ข้อนะครับที่บอกว่าจะร่วมมือกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติครั้งนี้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ผมว่าต้องใช้จังหวะนี้แหละให้เป็นโอกาสในการจัดทำเลยในการที่ไปบอกจับมือกับเขาบอกว่าเออเรามาร่วมมือกันไหม นี่เคสที่คนไทยตายไปแล้วนะ นี่คือคนที่มีสัญชาติไทยนะตายอยู่ในประเทศกัมพูชา
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้ยอมรับไม่ได้ ควรจะเร่งดำเนินการ อันนี้ผมว่านายกรัฐมนตรีสามารถจะโยเอ่อน่าน่าจะควรจะที่จะจับมือโทรศัพท์ไปหาเลยฮุนมาเน็ตว่าเฮ้ยท่านนายก ผมว่าตอนนี้มันเริ่มรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมนะ เรื่องนี้มันเราคงยอมไม่ได้เพราะเป็นคนสัญชาติไทยอ่ะเราเราต้องเข้าใจว่าเราต้องให้ความคุ้มครองคนสัญชาติเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าจังหวะนี้ต้องต้องเร่งดำเนินการต้องคุยทันที
อืมอืม
กระทรวงการการต่างประเทศของไทยจะต้องเร่งคุยกับกระทรวงการต่างประเทศที่นู่น นายกรัฐมนตรีของไทยต้องเร่งหาทางเข้าไปคุยบอกว่าเรามาปราบปรามตรงนี้ก่อนดีกว่าในเรื่องอื่นๆเนี่ยเราก็พยายามทำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นถอนอาวุธหนัก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเก็บกู้วัตถุระเบิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ที่มีปัญหาอยู่ณปัจจุบันนี้ แต่ตอนนี้คือคนเราตาย คนเราตกตึกตาย ไม่มีทางนะครับที่พลัดตึกตกตึกตายได้ที่ปอยเปต ที่ ประเทศกัมพูชาเป็นหลายๆรายพร้อมๆกันใครจะมาตกตึกในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าต้องเร่งดำเนินการครับคุณฐปณี
อืม อ่า เอ่อคุณคุณเบิร์ตน่าจะหายไปแล้วเดี๋ยวสัก
คือ คุณเบิร์ตหายไปอ่ะดูนั่นนั่นคือชั้นที่สามใช่ไหมที่เราเห็นนะตึกเนี่ยเมื่อกี้ที่ได้คุยคุณเบิร์ตก็คือที่คุณเบิร์ตวงไว้ก็คือที่มีหน้าต่างเอ่อถ้าถ้าถ้ารูปกลับมานะครับก็จะเห็นว่าจะมีตึกทั้งหมดตึกนี้สี่ชั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตึกชั้นที่สามซึ่งคนตกลงมาตรงนั้นน่ะคือมันตกไม่ได้ไงมันไม่มีระเบียงไงฮะคุณฐปณี พอมันไม่มีระเบียงเสร็จใช่ไหมแล้วอยู่ดีเขาจะไปเดินเล่นแล้วพลัดตกลงมาคงไม่ใช่อ่ะ
อ่า อืมอืม
หรือว่าจะกระโดดตึกลงมากระโดดตึกผมก็ว่าไม่ใช่อยู่ดี เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันเปิดเปิดการเปิดหน้าต่างแล้วมีการผลักมาใช่ไหมเนี่ยคุณเบิร์ตคุณเบิร์ตมาพอดี คุณเบิร์ตช่วยอธิบายให้หน่อยนะครับ
ครับพี่
ไอ้ไอ้ที่วงที่วงวงไว้สีขาวๆเนี่ยคือมันไม่มีระเบียงอ่ะมันจะพลัดตกลงมาได้ยังไงใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่พี่คือคือมันมีข่าวอ่ะมันมีข่าวแจ้งออกมาครับทางเป็นในที่เขาแบบแก้แก้ต่างของเขาเองครับเขาบอกว่าเด็กคนเนี้ย เมายา หลอนยาแล้วโดดลงมาเองซึ่งผมมองแล้วเป็นไปไม่ได้ สภาพการตกตึกเนี่ย คือคนที่ตกอะพี่ถ้าถ้าเราโดดอะถ้าเราโดดมันจะต้องมีเอาขาลงไหม ไม่ไม่ไม่ใช่รูปแบบนี้มันคือการเหมือนกับแบบเขาเสียชีวิตแล้วแล้วอุ้มเขาอะแล้วโยนลงมาแต่ก่อนที่จะเสียชีวิตผมคิดว่าน่าจะมีการทะเลาะกันว่า
อืม
ก่อน เอวเข้า ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเขาจะโดดลงไปเองอะผมว่าไม่น่า
คือจริงๆคุณคุณเบิร์ตมีส่งภาพภาพที่เอ่อมีมีภาพที่ร่างของผู้เสียชีวิตที่นอนอยู่ด้วยแต่ว่าคือพี่ยังไม่ได้เบลอภาพก็เลยจะเรียกขึ้นจอคิดว่าคงคงไม่ไม่เหมาะแต่ว่าที่อย่างคุณเบิร์ตอธิบายว่าคือเนี่ยเรามีจะเห็นภาพอยู่ว่าเอ่อเขาจะนอน คว่ำอยู่เลยใช่ไหมคะ
อันนี้นอนหงายครับนอนหงายแล้ว
เอานอนหงาย
ไขว้ครับมันมันลักษณะเหมือนกับโดนโดนจับโยนลงมามากกว่าพี่ผมมองนะ
อืม ซึ่งตรงนี้เราก็ได้ประสานคงต้องมีการประสานญาติแล้วก็เอ่อเหมือนเอ่อเอ่อให้มีการสอบสวนสาเหตุการเสียชีวิตด้วยใช่ไหมคะ
คือคือผมผมผมเรียนให้ทราบแบบนี้เท่าที่ผม อยากเรียนเอา อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกฎหมายคนเสียชีวิตอยู่ต่างประเทศเนี่ยถ้าไปเข้ากระบวนการพิสูจน์หลักฐาน มันเป็น
อ๋อ
ตัวนะพี่แล้วเขาจะต้องส่งส่งศพน้องเนี่ยไปชันสูตรที่พนมเปญซึ่งค่าใช้จ่ายในการเก็บศพรักษาศพคือผมว่าถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของผู้ปกครองพ่อแม่เขาไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ
ค่าใช้จ่ายแพงนะพี่เหยียบเหยียบสองแสน
อืมอืมอืม
การที่เอาคนกลับมาแล้วก็รอชันสูตรอ่ะมันค่อนข้างที่จะยากแต่ส่วนใหญ่อ่ะ คือถ้าถ้าพ่อแม่พี่น้องไทยที่มีฐานะยากจนเนี่ยเขารู้ว่าลูกเขาเสียชีวิตเนี่ยเขาขอแค่ได้ลูกเขากลับมาบางคนน่ะมันน่าเศร้าตรงที่แบบว่าไม่มีเงินแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายในการเอาศพกลับมาขอเป็นกระดูกก็ยังดีอ่ะที่ผมรู้สึกว่าผมแย่
อืม
แย่ในใน
เออ
ในตรรกะแบบนี้นะพี่จริงๆตรง
ก่อนก่อนหน้านี้คุยกับมูลที่อิมมานูเอลซึ่งก็ติดตามเรื่องเคสคนไทยที่ไป เป็นผู้เสียหายค้ามนุษย์อยู่ใน กัมพูชาเนาะเห็นว่ามีคนเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนแล้วเหรอคะเท่าที่เท่าที่เรามีข้อมูล
ใช่ครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ปอมอ่ะปอมรองประธานที่มา เอ่อซึ่งเป็นคนที่มาเปิดศูนย์ให้ผมเนี่ยเขาก็เขาก็ข้อมูลเราจะแชร์กันทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจาก
อืม
ผมก็จะแชร์ให้พี่กนวีกับพี่แยมตลอดว่ามีอะไรเหตุการณ์อะไรบ้างอะไรเงี้ยครับในแต่ละวัน
อืมอืม ค่ะ
ครับมันมีมาตลอดเลยพี่
แต่ อืม
และตอนนี้ครับที่เขาย่ามใจก็คือ เอ่อทางฝั่งทางไอ้พวกจีนจีนเทาจีนดำอะไรพวกเนี้ยมันย่ามใจตรงที่มันมันพูดเลยนะครับพูดเลยมันบอกว่าตอนเนี้ยรัฐบาลไทยทำอะไรมันไม่ได้มันสามารถจะกระทืบใครก็ได้ที่เป็นคนไทยเพราะไม่มีอำนาจที่จะไปทำอะไรมัน หลังจากที่
อ๋อ
แนวชายแดนเนี่ย หลังหลังจากที่มีปัญหาเรื่องนี้ปิดด่าน มันทำให้ไทยถูกซ้อมมากขึ้นมากขึ้นมากเรื่อยๆจากเดิมที่ไม่เคยมีก็มีอะครับ
อืม ค่ะ อืมหลายคนอาจจะบอกว่าก็ไปทำงานเป็นสแกมเมอร์ไปอะไรแต่ว่าในเคสแบบนี้เราก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้คนไทยเราต้องไปเสียชีวิตแบบนี้ใช่ไหมคะทั้งสองท่านคิดยังไงคะ
คือคือเป็นงี้ครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแบบนี้ก่อนครับผมเมื่อเคยพูดตลอดเลยหลายเวทีที่ขอสัมภาษณ์ผมผมบอกอยู่ตลอดว่า คนเหล่านี้มันจะมีอยู่สองลักษณะก็คือแรก ลักษณะหนึ่งนะครับ
คุณคุณเบิร์ตจับกล้องอีกทีได้ไหมคะ
ทำทำไมนอนเนี่ย
ค่ะ
โอเคครับ
อ่าไม่ โอเคค่ะ
มันมันมีลักษณะครับที่คนไทยเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างประจำว่าสมมติว่าวันที่หนึ่งมกราเนี่ย เด็กคนเนี้ยถูกหลอกไปโดยการหางานผ่านเพจห้าห้านี่แล้วเขารู้เท่าไม่ถึงการเขาก็เลยเข้าไปเป็นเหยื่อของคนเหล่านี้พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
เอ่อเขาถูกบันบันสแกนหน้า ถูกทำบัญชี ตายแล้วเขาไม่ถูกปล่อยกลับเพื่อที่จะให้กลับมาสู้คดีคนเหล่านี้ถูกขายต่อไปที่อื่นจนมีเคส
อืม อืม
นึกออกไหมครับ พอเป็นไปไปตึกสแกมเมอร์เหล่านี้พอไปเสร็จปุ๊บ เขาก็บังคับให้ทำยอดทำยอดไม่ได้ปุ๊บตีซ้อมทำร้ายร่างกายช็อตไฟฟ้า
อืม
เขามีสองประเภทแค่นั้นเองที่เขาจะเลือกอยู่ก็คือตายที่นั่นกับเต็มใจที่จะเป็นมิจฉาชีพโดยภาคบังคับ
อืม
คนเหล่านี้โดนแล้ว พอเขากลับมาประเทศไทย เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงที่เขากลับมาประเทศไทยเขาต้องมาถูกดำเนินคดี
อืม
เป็นผู้เป็นผู้เสียหายแท้ๆขอความช่วยเหลือมาแท้แต่กลับมาต้องมาโดนคดี และกลับมาต้องมาติดคุกคนที่หลอกเข้าไปนั่นคือลอยนวลผมผมผมงงตรงนี้
อืม อืม
แล้วก็ คนเหล่านี้ไม่ไม่มีอิสรภาพในการสู้เลยเพราะว่าเวลากลับเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเคสไอดีขึ้นก็โดนดำเนินคดีเลยทั้งที่ข้อมูลการถูกหลอกอะไรเขาหมด เวลาเขาเข้าไปถึงนู่นเขาถูกยึดโทรศัพท์ถูกลบข้อมูล ถูกระงับไม่ให้ติดต่อกับทางบ้านจนเขาต้อง จำใจที่จะทำจนบังคับตัวเองให้แบบว่า เราต้องเป็นโจรน่ะกูต้องโจรเท่านั้น รอด พอพอกลับมาต่อมา เราก็กลายเป็น ตัวเขาบังคับเรา แล้วพอเรา
อืม
เกิดเรื่องแบบโดนซ้อมโดนตีโดนช็อตโดนจับโดนทิ้งโดนฆ่าตายคือพี่คนทั้งคนนะครับ มันมันชีวิตคนทั้งคนน่ะเขาไม่ใช่ญาติผมผมยังรู้สึกว่าผมแย่เลยนะ
เคสเคสนี้เราไม่รู้ใช่เคสนี้เราไม่รู้ใช่ไหมคะน้องเขาทำงานอะไร
เสียงหาย เอ่อที่ผมเช็คมาล่าสุดคือน้องอ่ะน่าจะเป็นแอดมินที่ตึกนี้
อืม
เพราะว่าที่เช็คมามีอยู่สองคน คนที่คือหนึ่งในสองอยู่ในแง่แล้วมีปัญหาปัญหาเรื่องยอดเงินไปยอดสิบแปด
เราเคยมีข้อมูลเขามาก่อนไหมคะ อยู่ในเคสที่มีขอความช่วยเหลือเราอยู่ไหม
ข้อมูล ข้อมูลขอความช่วย ข้อมูลการขอความช่วยเหลือไม่มีเลยครับไม่มีมาก่อนเลยครับแต่ว่าเพิ่งมาทราบข่าวแล้วก็ทีมงานผมมันจะเป็นทีมงานที่คือผมบอกแบบนี้พี่เราอะ
อืม
ทำงานโดยภาคเอกชนเราไม่ใช่ข้าราชการตำรวจเราไม่ใช่ตำรวจที่จะแบบไปเอาความผิดเขาได้คนทุกคนที่เลือกให้ข้อมูลเราเขาจะเลือกให้เราเพราะเขารู้ว่าเราน่ะถ้าช่วยได้ช่วยช่วยได้เขาอ่ะก็ต้องการ สภาพ ออกไป
อืม
แต่เวลาเขาเลือกที่ข้อมูลกับตำรวจส่วนใหญ่จะโดนคดี เขาก็เลยไม่กล้า เขาถึงเราเนี่ยครับมันเป็นมันเป็นข้อมูลหลักๆส่วนใหญ่แล้วก็
อืม
ที่ข้างในส่วนใหญ่เป็น คนถูกหลอกไปแล้วกลับได้ คนที่
อืม
ถูกกระทำแล้วเอาความแบบ เอาความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาความบริสุทธิ์ ได้ครับเขาก็ต้องมาช่วยเรา
อืม
แล้วก็ผมทำตรงมาแล้วคือช่วยคนไทย
อืม
เขาก็ยินดี
ค่ะ
ทั้งหมดเพราะว่ามันคือความถูกต้อง
ค่ะ ค่ะคุณกนวีคะอย่างนี้เราจะหาทางเอาเอาเฉพาะเคสนี้แล้วก็การดำเนินการในการช่วยเหลือของคนไทยในกรณีนี้ค่ะ
ผมผมจะกลับไปที่คุณคุณฐปณีพูดตอนแรกนะครับที่บอกว่าหลายๆคนบอกก็พวกเนี้ยเขาเต็มใจสมัครใจไปอ่ะคือคือคือหลายครั้งเราจะได้ยินอย่างนั้นเนาะกับกับกับการช่วยเหลือเหยื่อของการค้ามนุษย์ใช่ไหมครับอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อนว่าหนึ่ง
ค่ะ อืม อืม
ไอ้วัตถุประสงค์หลักๆของไอ้แก๊งพวกนี้คือจะเอาคนไปทำงาน ไอ้คนที่ควรจะโดนตราหน้าว่าเป็นคนกระทำความผิดก็คือไอ้พวกแก๊งขบวนการนี้ก่อนคนอื่นนะครับเพราะถ้าเราไม่ตีตราหน้าว่าไอ้แก๊งนี่แหละเป็นพวกแก๊งพวกขบวนการพวกแก๊งมาเฟียอาชญากรรมข้ามชาติที่มันพยายามจะหาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาแล้วมันเสริมให้กับงานของมันเนี่ยหลอกลวงคนได้เนี่ยอันเนี้ยมันจะมันจะหลุดไปคือคนเนี่ยแน่นอนครับมีทั้งคนที่เต็มใจไปคนที่ไม่ได้เต็มใจไปคนที่ไม่ได้สมัครใจไปเลยคนที่โดนหลอกไปว่าไปทำงานไม่ตรงปกอันนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นไม่ว่าเขาจะไปทำหรือไม่ทำคนที่ทำจริงๆคนที่ตั้งใจจะไปหลอกลวงคนจริงๆเราเอาออกมาให้ได้แล้วเราก็ดำเนินคดีเขาเสียในโทษฐานคดีอาญาต่างๆที่เขาไปทำผิดเราต้องทำอย่างนั้นครับแต่เราไม่ควรที่จะมีความ ความความคิดที่บอกว่าก็ถ้าสมมติว่าเขาถูก ถูกทททรมานอยู่แล้วก็ปล่อยเขาไปเพราะเขาตั้งใจจะไปทำเองคืออย่างนั้นก็ไม่ถูกถ้ามุมในมองของของของมุมของของทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศและรวมถึงในเรื่องเกี่ยวกับมนุษยธรรมสิทธิมนุษยชนนะครับงั้นก็ตามเอาเขามาหลุดรอดจากไอ้พวกไอ้เงื้อมือของไอ้แก๊งพวกนี้เสียก่อนแล้วเราค่อยมาพิจารณาดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมของเราไปแล้วก็เราต้องคัดแยกเหยื่อออกมาให้ได้จริงๆคนที่โดนหลอกนำพาไปแล้วก็โดนหลอกลวงและแถมไปโดนค้ามนุษย์เนี่ยเราต้องเข้ากระบวนการเยียวยาที่เรามีกลไกของเราอยู่แล้วนะครับสำหรับเคสนี้เป็นการเฉพาะผมก็อยากที่จะอยากจะเรียกร้องนะครับทางฝ่ายรัฐบาลนิดนึงในการพิจารณาเสียใหม่เพราะว่าฟังจากคุณเบิร์ตแล้วเนี่ยได้ยินว่าทุกครั้งถ้าสมมติคนเสียชีวิตอย่างเงี้ย ญาติพี่น้องจำเป็นจะต้องเสียเงินประมาณสัก สองแสน บาทในการที่จะทั้งชันสูตรพลิกศพการเคลื่อนย้ายศพการนำศพกลับเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างมันประมาณนี้เพราะมันมันก็เยอะนะพอเยอะมากๆสำหรับคนที่เข้าไปในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยควรจะมีการพิจารณาครับว่าเอ๊ะถ้าสมมติเกิดเหตุคนไทยเสียชีวิตในต่างแดนเราจะสามารถมีกลไกใดๆบ้างหรือไม่ในการที่จะพิจารณานำศพนั้นกลับคืนมาที่ให้กับครอบครัวในการประกอบพิธีกรรมต่างๆที่เขาจำเป็นต้องต้องทำนะครับอันนี้ เราผมอยากจะเรียกร้องทางรัฐบาลไทยในการพิจารณาแล้วก็ผมไม่อยากเห็นอีกต่อไปนะครับว่ามันจะเกิดเคสนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นครับที่จะต้องใช้ในเรื่องเกี่ยวกับข้อความร่วมมือที่เราเซ็นกันไว้เนี่ยที่ผมผมบอกว่าไว้เนี่ยครับว่าเราจำเป็นจะต้องให้ให้ทาง ให้ทางรัฐบาลไทยที่คุณอนุทินผมขอย้ำนะครับที่ไปลงนามกับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาใช้ข้อตกลงที่คุณไปเซ็นกันไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์อาชญากรรมข้ามชาตินี้ในการพิจารณาเสียที่เข้าไป crack down พวก ไอ้พวกตึกต่างๆนานาเอาช่วยเหลือคนออกมาให้ได้มันต้องทำเป็น showcase ให้ได้หรืออาจจะเอาเคสนี้เป็นการ showcase ที่มีการความร่วมมือกันในการส่งศพให้กลับคืนสู่มาตุภูมิและรวมถึงกับครอบครัวด้วยอาจจะเริ่มต้นตรงนี้ก่อนแล้วก็มีการทำทำลายพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆสแกมเมอร์ต่างๆในประเทศกัมพูชาเสียและไทยก็ต้องช่วยด้วยนะครับว่าดำเนินคดีไอ้คนไทยเทาไทยดำเนี่ยที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับแก๊งนี้ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนนักการเมืองระดับชาตินักการเมืองท้องถิ่นข้าราชการระดับสูงข้าราชการระดับท้องถิ่นนักธุรกิจทุกคนที่เอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับธุรกิจพวกเนี่ยอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยมันเติบโตณปัจจุบันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เขาเห็นช่วยเช่นกันเชื่อผมถ้าเราทำนะเราดำเนินคดีนะเขาก็จะทำเพราะเขาก็หนีไม่ได้แล้วตอนนี้มีคนเห็นทั่วโลกแล้วว่าเอ่อเราจะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมข้ามชาตินี้อย่างจริงจังเพราะฉะนั้นเราต้องทำครับ ครับคุณทัพนี
โอเคค่ะ คุณเบิร์ตค่ะ เดี๋ยวฝากว่าอยากจะให้เคสนี้ให้ให้อยากให้มีการช่วยเหลือจัดการยังไงโดยเร่งด่วนคะ
ครับพี่มีเสริม ครับพี่มีเสริมเรื่องหนึ่งครับที่พี่กนวีพูดเมื่อกี้ครับเขาจะมีข้อมันมีข้อมูลหนึ่งอะที่เป็นข้อมูลที่เป็นจุดบอดของเราเลยนะครับสำหรับคนไทยที่เข้าไปเสียชีวิตอยู่อยู่ในนั้นนะครับก็คือ คนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ที่เดินทางเข้าไปไม่ว่าจะก่อนหน้านี้หรือหลังหลังจากนี้ไปเนี่ยคือทุกคนเนี่ยเข้าไปมีมีสองประเภทคือเข้าไปแบบมีหนังสือเดินทางแต่นั่นก็คือหนึ่งเขาไม่ได้ผ่านแรงงาน เอ็ม โอ ยู ของไทยพี่นึกออกไหมครับมันมีการตีหนังสือเดินทางออกไปคือบินเข้าไปเป็นนักท่องเที่ยวแต่เขาดันเข้าไปทำงานแล้วก็การ การให้การช่วยเหลือจากรัฐบาลเนี่ยมันมีแบบนี้ก็คือคนที่เข้าไปแบบช่องทางธรรมชาติเต็มใจไป หรือหรือถูกหลอกไปโดยช่องทางธรรมชาติเนี่ยเขาจะไม่มีรายชื่อขึ้นที่ Immigration ตมอันนี้ก็จะเป็นจุดบอดจุดบอดหนึ่งครับที่รัฐบาลเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะที่จะช่วยได้เพราะว่าเขาไม่ไม่มีตัวตนอยู่ในฐานข้อมูลการออกนอกประเทศไปอันนี้คือคือข้อเสียครับข้อเสียที่ที่มันน่าจะต้องแก้ไขครับพี่
อย่างเคสนี้ค่ะอยากให้ทำอะไรก่อนอันดับแรกคะเร่งด่วนเลยค่ะพอดี
ก็คือก็คือเคสเนี่ยครับก็คือผมพยายามบอกตลอดทุกครั้งครับที่มีเคสอ่ะคือยังไงก็แล้วแต่เขาจะผิดจะถูกอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็คือขอให้เขากลับมาประเทศไทยให้ได้ก่อน
อืม
แค่นั้นครับอยากอยากให้ดำเนินการนำศพกลับมาที่ประเทศไทยสงสารแม่น้องพ่อแม่น้องครับ
ค่ะ อืมนะก็เดี๋ยวก็คงต้องรีบประสานและเดี๋ยวรายละเอียดนะเราจะติดตามกันต่อยังไงช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเบิร์ตและคุณกนวีมากเลยนะคะที่ได้มาอ่าอ่าอ่าพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดแล้วก็ต้องการเรื่องของความช่วยเหลือเร่งด่วนไม่งั้นกระบวนการมันล่าช้าแล้วก็อย่างที่คุณเบิร์ตบอกนะคะไม่งั้นทางครอบครัวเองก็อาจจะต้องเสียเงินอีกมากแล้วก็ใช้เวลาอีกมากถ้ามีช่องทางไหนที่จะจัดการไปดำเนินการที่จะนำศพกลับมาแล้วก็ ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องมีการ สืบสวนสอบสวนนะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องสแกมเมอร์หรือไม่รวมถึงที่คุณกนวีบอกว่ารัฐบาลสามารถใช้เคสนี้นะคะดำเนินการตามข้อตกลงในการปราบปรามสแกมเมอร์ให้เห็นเพราะมันคือเรื่องของมนุษยธรรมด้วยนะในการนำศพคนไทยเรากลับมานะคะคิดว่าทั้งทั้งสองท่าน มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะพอดีเดี๋ยวอาจจะต้องไปอีกที่หนึ่ง
ฟังฟังผมไม่มีแล้วครับครับ
ค่ะค่ะคุณเบิร์ตนะคะ
ยังไงจะตามเรื่องนี้ต่อไปครับ